เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นรถบ้านนะครับรถบ้านสภาพดีพร้อมใช้งานได้เลย บอดี้เดิมครับสีเดิมบางไม่เคยชนหนัก ช่วงล่างยังดีนะครับช่วงล่างโอเค โชคก็เพิ่งทำมาใหม่ใช้ยาวเลยครับ เครื่องดี เครื่องลงใหม่นะครับลงใหม่แต่เป็นบล็อกเดิมครับเป็นเครื่อง Civic เดิมครับ ลงมาใหม่แน่นๆเลยนะครับไปใช้กันอีกยาวครับรถอายุเยอะแล้วต้องมีซ่อมบำรุงกันบ้างอันนี้เจ้าของก็ทำให้เรียบร้อยครับเราก็ไปเอาไปใช้กันได้เลยคุ้มๆราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ Civic Dimension ขายเพียง 59,900 บาทเท่านั้นนะครับ ขับเที่ยวขับใช้งานครับเดินทางได้สบายเครื่อง VTEC ครับ ตัวคันหน้าบางๆไม่มีรอยชนหนัก สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ Civic Dimension ปี 2003 นะครับภาษี 68 สิงหา 68 ครับ เต็มปีครับปีกว่าเลยทีเดียวปีหน้าค่อยต่อกันใหม่กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทั้ง4บานประตูระบบเซ็นทรัลล็อก เครื่องดีเกียร์ดีวิ่งทางไกลได้เลยไม่มีปัญหา ภายในยังสะอาดเบาะหนังกระจกไฟฟ้าทั้ง4บานครับ เบาะไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลังนะครับเกียร์ออโต้ สนใจสายตรงถึงเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ